ครับ วันนี้พาเพื่อนๆ มาที่บ้านรังผึ้งนะครับ ตำบลโคโค ตามโพแก้วมาครับ โพแก้ววันนี้ 10 ล้อมาเลยนะครับ หน่วยนี้ออกงานบ่อยเหมือนกันนะครับ เมื่อคืนก็ออกครับ เมื่อคืนอยู่แถวศีขรภูมินะครับ วันนี้ข้ามฟากมาที่สุรินทร์นะครับ เมื่อคืนก็แอบซุ่มไปออกอยู่นู่นน่ะ เพราะได้ชื่อจังไรจังไร แล้วก็ <laughs> แล้ว
จังไรอยู่นู่น
จังไรอยู่นู่น
อย่าชี้มาหาผม
วันนี้มาชุมนุมชาวยุทธครับ มาเจอท่านลีตึงจีหรือว่าท่านน้อย ตาน้อยพากย์หนังนี่ครับ ตัวเป็นๆ อยู่นี่
ดัง
เมื่อคืนกลับมาจากอุดร
ยูทูบเบอร์จังไร
เพิ่งมาถึง
ยูทูบเบอร์จังไร ดีเจจังไร
เอาสิ ไม่ลงไม่หยุดถ่ายสักที
ก็ต้องลง ต้องลง ต้องถ่าย วันนี้โพแก้วมาลงข้างละ 16 นะครับ วันนี้ข้างละ 16 ใกล้จะเสร็จแล้วครับ วันนี้สงสารลูกน้องไม่ได้แขวนนะครับ เสียงกลางตั้งเลยครับวันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างละแปด
ไปชนตี 4 ทำไม ตีคือปัน ตีคือปัน
วันนี้มา 10 ล้อครับวันนี้
ปั่นไฟบอกวันนี้
อันนี้จะพูดอีกรอบหนึ่งนะครับ หนังบ้านอะไรนะครับ เคยพูดมาครั้งหนึ่งแล้ว <laughs> หนังบ้านอะไร ตำบลตะกูกนะครับ เป็นชื่อหมู่บ้าน อันนี้เจ้าของครับ สนใจก็มาทางนี้ครับ ติดต่อได้เลย ช่วงนี้ก็ออกบ่อยเนาะ ช่วงนี้
ขโมย ขโมยไปบ่อย
แอบไปบ่อย เมื่อคืนก็แอบไปครับ เมื่อคืนแถวสีขอนะครับ
แอบไปเหมือนเกิดแหละ แอบไปเหมือนคนบ้านๆ แหละ
<laughs> นิสัย นิสัย
เป็นเลยชีตะกี้ โอ้ มาเจอกันได้ไง
วันนี้ข้ามฟากมาที่โคโคนะครับ บ้านรังผึ้ง จะข้ามฟากไปกระสังแล้ว จัดเต็มแน่นอนครับวันนี้ ข้างละ 16 ใบนะครับ ไม่ได้ลงหมด ถ้าเต็มสูบก็ข้างละ 20 เนาะ
ครับ
กับขุมพลังก็ของประดิษฐ์เจริญนะครับ อยู่บนรถ วันนี้เอาประดิษฐ์มากี่แท่น เดี๋ยวไปดูประดิษฐ์ของโพแก้วนะครับ
ชาวมูลเบียร์นะ
ที 4,000 ใช้สี่แท่น ไม่ใช่ชุดเต็มนะครับวันนี้ ชุดพอปานกลาง ชุดเต็มรู้สึกว่าจะลงวันที่ 24 นะครับ แถวแถวนาดี เดี๋ยวจะตามไปทางโน้นครับ วันนี้ก็ได้ชมชุดกลางๆ ไปก่อน ลูกน้องเหนื่อยครับ ไม่มีอะไรครับ ย้ายมาจากโน่นค่ำแล้ว ส่วนฝั่งโน้นครับ รถของลีทองจีครับ เพิ่งเดินทางกลับจากโน่นแหละ
พี่คอมเมนต์ทัน เดี๋ยวจะแอบไปดู
วันนี้มางานด่วนนะครับ ก็จอ 10 เมตรนะครับ วันนี้ลง 10 เมตร ตู้ก็ข้างละ 16 นะครับ ผีกระแทกหน้า ของโพแก้วนี่ ระบบเสียงนี่ของประดิษฐ์เจริญนะครับ ที่กระดาษสายตาก็ไม่มีอะไรครับเนี่ย กระดาษสายตาตรงป้ายรถของ <laughs> ดีเจน้อยเลยเนี่ย
โอเค เอามาเป๊ะ
จังไรไดนาโมสุรินทร์นะครับ
ยอมเลย ยอดเลย
กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า อะไรไม่รู้ครับผม
ที่บ้านผึ้งนะครับ เพื่อนๆยังมาทันนะครับ ตอนนี้ออกมาทันนะครับ เผลอๆวันนี้ดีเจลีโซจีก็จะอยู่นี่นะครับ วันนี้มา 10 ล้อครับ 10 ล้อ เขาซุ่มออกเมื่อคืนไม่ออกข่าวเลย ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ มาหลายครั้งก็ยังไม่ได้ฟังเทสเสียงนะครับ วันก่อนที่วัดโคโคก็ไม่ได้ฟังเสียง วันนี้ก็กะว่าจะอยู่ฟังเสียงนะครับ ขุมพลังของโพแก้วก็จะเป็นของประดิษฐ์เจริญนะครับ T4000 เสียงกลางก็เหมือนที่บอกนะครับ วันนี้ไม่ได้แขวน ตั้งก็มีค่าเท่ากัน ตอนนี้เสร็จไปข้างหนึ่งแล้ว เดี๋ยวสักครู่เสร็จหมดก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้จะวางลำโพงฝั่งนี้ครับ อีกสักครู่ครับ ตอนนี้ร้อนมาก จะเก็บบรรยากาศประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ
งาน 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 งาน